นกเยอะมากตรงนี้นั่นๆๆเรือมาละเรือมาละ ข้างในนู้นก็เดินได้เดี๋ยวค่ะเลาะเดินเข้าไป อุ้ยนักเล่นอยู่ตรงนู้นน่ะ เห็นไม่ชัด นี่ปีนอยู่บนต้นไม้นะเนี่ย สวยๆ เรียกคนมาดูละ นี่กล้องจะเบลอๆข้างหลังนะคะ ภาพหลังเบลอ แต่เห็นชัด
It's that time of the year again.
这边拍清楚。สวยมาก มีคนเห็นขาเลาะปีนต้นไม้แล้วเขาก็นิ่งดูนะคะ ขาเลาะก็ชี้ให้เขาดูบนต้นไม้ เสียวเขาตกน้ำจัง เพื่อนขาเลาะว่ายน้ำข้ามคลองมาแล้วค่ะ อุ้ยหันหน้ามาแล้วหันหน้ามาแล้ว เขารู้ว่ามีคนแอบถ่าย ตัวยาวมากหางอยู่ตรงนี้นะ เมื่อกี้ขาเราปีนอยู่ตรงนู้น เมื่อกี้ขาเราปีนอยู่ตรงนี้นะคะ แต่เห็นก็ไม่ชัด ตรงนี้จะชัดมาก ไปก่อนนะ เดี๋ยว เดี๋ยวกลับมาดูใหม่ เธออยู่ที่นี่รอฉันนะ ฉันชอบปีน คุณก็ชอบปีน แต่คุณปีนแล้วอยู่นิ่งมาก ฉันปีนไปไม่ถึงเธอ ไปก่อนนะ อุ้ยลมเย็นมากตรงนี้ อยู่ตรงนี้เห็นชัดมากนะคะ แต่ซูมเข้าไปดูจะเห็นไหม นี่ โอ้ เห็นชัดอะ ตัวใหญ่นะ เข้าไปใกล้ๆมันมืดนะคะ แต่ตรงนี้เห็นชัด เมื่อกี้มีคนเข้ามาดู หางยาวมาก ขาวเต็มเลย แต่ไม่หอมนะคะ นู่นถึงข้างในนู่น ตรงนี้เป็นดงสีขาว ค่ะ เราเก็บเกือบเหยียบใส่นะคะ เขากุ๊ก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  น่ารัก นู่นอีกตัวหนึ่ง ตรงนี้มีชวา เยอะ มีทั้งนักปั่นนักเดิน วันนี้วันทำงานไม่มีคนเยอะ วันนี้ค่ะเราจะเดินในนี้นะคะ ดูว่าทางนี้จะเจออะไรบ้าง ค่ะเลาะมาทางนี้ กวักทะเลาะกัน ในนั้นตัวหนึ่ง เดินมาทางนี้นกกวักเยอะมากค่ะ ค่ะเราเห็นตรงนั้นอีก นี่อีกนะคะ กวักเยอะทางนี้ ทางนี้เขาไม่ทำลายสัตว์กันนะคะ เขาเห็นเขาจะผ่านผ่านคลิปก่อนหน้านี้ค่ะ เราเจอตัวอีกัวน่านะคะ ตัวใหญ่มากอยู่บนต้นไม้ แต่วันนี้ค่ะ เราไม่รู้จะได้เจออะไรบ้างนะคะ เจอกระรอกก็ยังดี ไวจัง เดินมาถึงตรงนี้มันจะมีศาลานะคะ เป็นทางสะพานน่ะ สะพานไม้แบบนี้ ที่ชมวิว บรรยากาศดีมากค่ะทางนี้ เขียวชอุ่มเลย ข้ามไปทางโน้นไม่ได้นะ มันมีทางข้าม นกเยอะมาก นกเขาเขียวอ่ะ นกเปล่าเยอะเยอะ ไม่รู้จะได้เจอนาคไหมคะตรงนี้ นู้นเล่นน้ำอยู่ตรงนู้นนาค ไกลๆนู้น ขึ้นมาทางนี้บ้างก็ดี เดี๋ยวค่ะเราเดินอีกสักแป๊บหนึ่งข้างในนี้ ทางเดินสบายค่ะ นี่นี่นี่ค่ะเรามาเจอนี่ กินได้ใช่ไหมคะเนี่ย ทางขวามือจะเป็นทางโล่งนะคะ เมื่อก่อนเป็นอะไรนะที่เนี่ย ไม่แน่ใจแล้วนะคะ เมื่อก่อนจะมีทางให้เที่ยวเยอะเลยตรงนี้ สะพานเขาทำแบบอย่างดีเลย กวัก กวักเยอะมาก นี่ขนาดไม่ได้ไล่นะ เขายังไปไวเลย เขากลัวนะคะ กวักจะกลัวคน อุ๊ย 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 เมื่อกี้ขาเลาะเดินมาจากตรงนู้นนะคะ ที่ศาลานู้น ทางนี้มีเหยี่ยวสองตัว แต่ตัวเล็กไม่อยากซูม อยู่แถวๆนี้สองตัว สูง ร่มรื่นมากค่ะวันนี้ เสียดายไม่ได้เจอนาค เมื่อกี้เรือผ่าน ไม่ได้ถ่าย เรือออกทำงาน ไม่อยากลงไปนะคะ กลัว เขาบอกว่ามีจระเข้ จระเข้หนีมาจากอินโดนีเซีย ดูแบบนี้ไปก่อน เดินอีกแป๊บหนึ่งนะคะ ข้างในนี้ไม่รู้จะมีอะไรบ้าง ร่มรื่นมาก ตาก็ต้องดูตามต้นไม้นะคะ เผื่อจะมีอะไรอยู่ที่ต้นไม้ทางไปหากันได้หมด นี่เขาทำสูงไม่ให้ลง เพราะมันชื้นด้วยนะคะ พื้น พื้นจะ จะชื้น เป็น เป็นมีตม ดูทึบนะ ทางนี้วังเวง แต่สบายดีดูไปอีกสักนิด เดี๋ยวก็เดินออกไปข้างหน้า ไม่มีทางลงไปข้าง เขาไม่ให้ลง อันตราย ทางก็คดเคี้ยวไปมา ทำไมมีสวน อุ๊ย ใครอยู่ตรงนี้ ใครอยู่ตรงนี้ ใครกระโดดลงมา ไม่รู้ใครกระโดดลงมาหรือใบไม้ร่วง ไม่รู้ ดูค่ะ เราเดินมาจากตรงนู้นนะที่ศาลาไกลๆนู่นน่ะ นู่น เดินอ้อมมา นกเยอะมากตรงนี้ นั่นๆๆเรือมาละ เรือมาละ ข้างในนู้นก็เดินได้ เดี๋ยวค่ะ เราเดินเข้าไป อุ้ยนากเล่นอยู่ตรงนู้นน่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้ค่ะ เราขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ